สวัสดีค่ะ Son of Wood ไม้แบบพลาสติก ผู้ผลิตและจำหน่ายไม้แบบพลาสติกรายใหญ่ในประเทศไทยค่ะ เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้ารายย่อย กลุ่มลูกค้ารายใหญ่ประจำภาค ถือเป็นโอกาสดีค่ะ ที่ตอนนี้ทางโรงงานของเราได้เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายค่ะทำไมถึงต้องมาเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเรานะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่า เป็นที่ต้องการในกลุ่มสายงานก่อสร้างค่ะ แก้ปัญหาให้กับช่างผู้รับเหมาได้เป็นอย่างดีค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีทั้งแบบหล่อคาน แบบหล่อเสา แบบหล่อตอม่อหลากหลายรุ่น หลากหลายขนาด ให้ลูกค้าเลือกซื้อนะคะ เพียงแค่ท่านลงทุนครั้งเดียว ท่านมีสิทธิ์เป็นตัวแทนจำหน่ายในสินค้าของโรงงานทุกรุ่นทุกขนาดค่ะ สินค้าของเราโดดเด่นเรื่องอะไรบ้าง 1. ค่ะ ประกอบง่าย ประกอบเร็ว 2. ช่วยให้ช่างผู้รับเหมาประหยัดแรงงานและการขนย้าย 3. ประหยัดเงินทุนและใช้งานได้มากกว่า100 ครั้ง 4. สามารถนำไปปล่อยเช่า และสร้างกำไรได้ในระยะยาวค่ะ 5. เนื้องานที่ได้ยังสวยเรียบเนียนอีกด้วยนะคะ มีลูกค้าให้การตอบรับมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ผู้รับเหมารายย่อย ผู้รับเหมารายใหญ่ เรามีฐานลูกค้ามากถึง 50,000 รายทั่วประเทศ และมีรีวิวจากลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ลงทุนกับเราวันนี้เพียง 9,800 บาท ท่านจะได้รับสิทธิ์ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ด้านบนนี้เลยค่ะ พร้อมทั้งยังได้รับสิทธิประโยชน์มากมายดังนี้ค่ะ วันนี้มาร่วมเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเรา ขายสินค้ากับเรา ได้กำไรและเติบโตไปด้วยกันนะคะ รีบทำ ทำก่อน ได้ผลลัพธ์ก่อนนะคะ